อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
วันนี้วันพระ ใส่บาตรเยอะ ขึ้นบาตรเลย ขอให้ ขอให้เช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทิน สาธุ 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 ข้อคิดประจำวันนี้ ร่ำรวยได้เพราะให้ก่อน อยากได้สิ่งใดต้องให้สิ่งนั้นกับคนอื่นก่อน แล้วคนอื่นเขาก็จะมาให้เรา เหมือนกับเราอยู่บ้าน เรามีแกงหนึ่งหม้อ แล้วเราตักแบ่งให้ เพื่อนบ้านไป พอวันหลังเขาทำขนมหรือต้มแกงมา เขาก็มาฝากเรา แกงถ้วยนั้น คือแกงหม้อนั้น ถ้าเราไว้คนเดียวมันก็บูดเน่าไป แต่เราไปแจกจ่ายคนอื่นเขา พอเวลาเขาทำเขาก็มาแจกจ่ายเรา อันนี้แหละ เราก็มั่งมีมั่งคั่ง อันนี้เรียกว่าร่ำรวยได้ เพราะให้ก่อน เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว เป็นคนที่ให้ ให้ และก็ให้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ